สวัสดีค่ะวันนี้ครูดวงนะคะจะมาแนะนำถึงวิธีการเปลี่ยนชื่อกลุ่มใน LINE นะคะ หลังจากที่เราตั้งกลุ่ม LINE เสร็จแล้วนะคะ แล้วชื่อของเราที่ตั้งนะอยากให้เปลี่ยนเป็นตามรูปแบบที่เราต้องการนะคะ มีวิธีการยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะวันนี้ขอ ตั้งชื่อกลุ่มของห้อง 7 แล้วกันนะคะ เมื่อกี้ ขอเป็นกลุ่มนี้แล้วกันกลุ่มที่ 6 โอเคนะคะ เมื่อกี้คุณครูดวงเพิ่งเข้ามานะคะเอ้าไม่ใช่ มี2คน อ๋อ ตามเพื่อนให้ครบด้วยมี อันนี้เป็นกลุ่มที่9โอเค นะคะ เป็นกลุ่มที่9เพื่อนยังไม่ครบเรียบร้อยนะคะ โอเค ให้ตามเพื่อนให้เพื่อนเชิญแล้วก็เข้ากลุ่มมาให้เรียบร้อย โอเค คุณครูตรวจงานอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวนะดูกลุ่มไหนเมื่อกี้ว่าจะเปลี่ยนกลุ่มที่เรียบร้อยให้ดู จะได้ให้คะแนนไปเลย เมื่อกี้เป็นกลุ่มที่9นะคะ กลุ่มที่9ก็ชื่อก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ กลุ่มที่6ค่ะ กลุ่มนี้ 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 เกมไม่ยุ่งมุ่งแต่คณิตอียะ ชอบจังชื่อกลุ่ม คุณครูดูแล้วนะคะ ดีงามพระราม9ขอชื่นชมมากเลยค่ะ สมาชิกครบถ้วนนะคะ4คนเลขที่38เลขที่6เลขที่37เลขที่1นะคะ ดีงามพระราม9นะคะ จริงๆครูอยากให้ตั้งชื่อกลุ่มชื่อของนักเรียนเองนะเป็นชื่อ แล้วก็ตามด้วยเลขที่ของนักเรียน แล้วก็ตามด้วยห้องเนี่ยก็ทับ7ตามนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ยอดเยี่ยมดีงามพระราม9มาก แล้วก็ชื่อกลุ่มนะคะ อยากให้เปลี่ยนนะลูก เวลาคุณครูตรวจคุณครูจะได้ไล่ค่ะ มันตรวจง่ายในไลน์คุณครูเยอะมากเลยนะคะ อยากให้มันจัดเป็นระบบนะคะ เลื่อนไปค่ะ เลื่อนออกมาไปที่ตั้งค่าอื่นๆนะคะ นี่ฝากให้กลุ่มอื่นดูนะคะ ไว้เปลี่ยนชื่อกลุ่มนะลูกนะเนี่ย เห็นไหมคะ พอเราไปที่ตั้งค่าอื่นๆเสร็จ ชื่อกลุ่มก็คือเกมไม่ยุ่งมุ่งแต่คณิตเนี่ย ไปเปลี่ยนให้คุณครูหน่อยค่ะ คุณครูขอเป็นห้อง7ก็คือให้ใส่เลข7ค่ะ ห้อง7นะคะ ทับชื่อ ทับกลุ่มที่ของนักเรียนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่6นะคะ ก็เป็น7/6แบบนี้ค่ะ ให้คุณครูหน่อยเคาะสักหนึ่งเคาะสักหนึ่งเคาะนะคะ หรือ2เคาะแล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วแค่นี้ค่ะ อันตัวเลขตัวหน้าเป็นห้องนะคะ ตัวเลขตัวหลังเป็นกลุ่มที่นะคะ ห้อง7กลุ่มที่6แล้วคุณครูเช็คจะได้เช็คเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะทำงานให้มันเป็นระบบเป็นสเต็ปแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อกลุ่มเนี่ยค่ะ เรียบร้อยดีงามพระราม9ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ตั้งให้นะคะ เนี่ย คุณอ๋อโอเคเดี๋ยวนะ ออกมาให้ดูก่อน อันนี้ ยอดเยี่ยมมากค่ะขอชื่นชม ยอดเยี่ยมมากค่ะ ชื่นชมนะคะ สุดยอดมากเลยจริงๆ โอเคเลยแบบนี้ให้เต็มเลยคะแนนจิตวิสัย แล้วก็สมาชิกนี่เห็นไหมคะ มันก็จะมีกลุ่มที่ม.1/7 กลุ่มที่ 6 ชื่อกลุ่มอะไรมีสมาชิกตอนนี้มี 5 คนแล้วรวมกับครูนะคะเนี่ยอยากให้สมาชิกแต่ละคนเนี่ยชื่อสมาชิกนี่ไล่ไปนะคะให้มีชื่อจริงๆชื่อแล้วก็ทับเลขที่แล้วก็ทับ7นะคะเหมือนเปรมาเอาเลขที่ไว้ข้างหน้าก็ได้อยู่ก็โอเคนะคะแต่ถ้าจัดเหมือนเพื่อนได้ก็จะดีงามพระราม 9มากเลยนะคะโอเคค่ะกลุ่มอื่นๆก็จัดสรรให้มันเรียบร้อยนะคะ คุณครูก็จะแคปหน้าจอไว้อึ๊บ โอเคเก็บค่ะแล้วก็ไว้เช็คคะแนนนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ฝากไว้ตามนี้นะคะจะได้จัดทำ ชื่อกลุ่มเปลี่ยนกลุ่มเป็นนะคะโอเคค่ะ ฝากไว้เท่านี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ